เห็นบรรยากาศนะครับว่า พวกเราตั้งทำงานขมักเขม้นกันอย่างนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ ผู้ป่วย ปลอดภัยนะครับเมื่อมารักษาที่โรงพยาบาลลำปาง จะให้ทุกท่านได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ หลายคนเข้าใจว่าโรงพยาบาลเนี่ย ผู้ที่มีความสำคัญก็คือแพทย์พยาบาล วันนี้ลุงแดงอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นแล้วว่า ไม่ใช่เฉพาะแพทย์พยาบาลนะครับที่ท่านคิดว่าเขาเหล่านั้นสำคัญ แต่สายสนับสนุนเนี่ยนะครับเป็น ผู้ที่ หลายคนอาจจะมองข้าม วันนี้เห็นไหมครับต่อให้เรามีแพทย์ที่เชี่ยวชาญเก่งขนาดไหนก็ตามแต่ถ้า ไฟฟ้าดับเครื่องมือทำงานไม่ได้ แต่คนเหล่านี้นะฮะผู้ที่ทำงานสายสนับสนุนในโรงพยาบาลเขาเหล่านี้ถูก ขาดความเอาใจใส่ดูแลนะฮะวันนี้ลุงแดงต้องอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่า ความเหลื่อมล้ำ ที่เกิดขึ้น นะฮะ ภายในกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้ 25 เครือข่ายภายในกระทรวงสาธารณสุขเขาก็พยายามเรียกร้อง หาความเป็นธรรมว่าอย่าสร้างความเหลื่อมล้ำกันมากลุงแดงก็เลยอยากสนับสนุนและอยากให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะว่า เนี่ยนะครับ วันนี้ ถ้าเราคิดว่าการทำงานของโรงพยาบาลแพทย์พยาบาลคือบุคคลสำคัญ นะครับเปรียบเสมือนนาฬิกาเข็มสั้นเข็มยาวเข็มวินาทีหลายคนอาจจะนึกว่าโอ้แพทย์เภสัชนะครับทันตแพทย์พยาบาลนี่สำคัญเป็นเข็มสั้นเข็มยาวเข็มวินาทีคอยชี้เวลาให้คนอื่นทำงาน แต่ถามว่านาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับถ้าเราแกะไปข้างในมีฟันเฟืองอีกเยอะแยะมากมายนะครับฟันเฟืองสักอันมันหัก เข็มสั้นเข็มยาวเข็มวินาทีก็ชี้ไม่ได้เหมือนกันครับคุณหมอคุณพยาบาลครับ ถ้า ขาดทีมสายสนับสนุนเนี่ยเห็นไหมวันนี้ถ้าไม่มีทีมบุคคลเหล่านี้นะครับภายในโรงพยาบาลเราทำไม่ได้ลุงแดงก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากนอกโรงพยาบาล นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกคนล้วนแต่มีความสำคัญต่างกันที่บทบาทหน้าที่นะครับแต่ว่าค่าตอบแทนเนี่ยมันแตกต่างกันเหลือเกินนะฮะ ลุงแดงนะฮะ ลุงแดงกับเลขาหน้าห้องตอนนี้นะฮะเล่าให้ฟังถือโอกาสเล่าให้ฟังไปด้วยนะครับระหว่างที่รอลุ้น นะครับ ลุงแดงได้ค่าตอบแทนเดือนละ 1,250 บาทนะครับเป็นค่าตอบแทนในการทำงานตามผลงานนอกเหนือจากเงินเดือนนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาจะมีเงินเพิ่มพิเศษให้เพราะภาระงานหนักเหลือเกิน แต่ส่วนใหญ่ไปตกที่คนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลสายที่ดูแลผู้ป่วยโดยตรง แต่สายสนับสนุนเนี่ย นะครับถูกละเลยมากๆลุงแดงก็เป็นสายสนับสนุนเป็นหัวหน้าของสายสนับสนุน เขาก็จ่ายให้ลุงแดงเดือนละ 1,250 บาทเท่ากับลูกจ้างซึ่งเป็นเลขาของลุงแดงเองนะครับก็ 1,250 บาทเพราะว่าจบปริญญาตรีเท่ากันเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับทั้งที่ลุงแดงจบปริญญาโทนะครับสายบริหารด้วยแต่ ในโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าอันเนี้ยจ่ายได้เท่านี้ทั้งที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ ลุงแดงยกตัวอย่างโรงพยาบาลขอนแก่นตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารแบบลุงแดงอย่างนี้นะฮะเขาถือว่ารับผิดชอบสูงมากมีเหตุมีอะไรต่างๆต้องเข้ามาแก้ไขต้องมาเขาเหมาจ่ายให้เดือนละ 15,000 บาทครับ นะฮะแต่ว่าที่โรงพยาบาลลำปางจ่าย 1,250 บาทครับนี่แหละครับความเหลื่อมล้ำลุงแดงยกตัวอย่างให้ฟังนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นกันทั้งประเทศนะครับทั้งโรงพยาบาลทั่วประเทศนะฮะตอนนี้บุคลากรของโรงพยาบาลทั่วประเทศ 25 เครือข่ายกำลังไปรวมตัวกันที่กรุงเทพวันพรุ่งนี้จะไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับเพื่อไปยื่น ข้อเรียกร้องว่าอย่าเหลื่อมล้ำกันมากความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ราชการก็ไม่มีนะครับ ตำแหน่งสายสนับสนุนอย่างตำแหน่งของกลุ่มช่างเหล่านี้เนี่ยนะครับเกษียณ100 คนเขายุบตำแหน่งหมดเลยครับต่อไปต้องจ้างเป็นรูปแบบพิเศษอย่างเช่นเป็นจ้างเหมาเอกชนเข้ามาทำหรือว่าจ้างเหมาลูกจ้างเป็นพนักงานรูปแบบใหม่ แต่คนที่เป็นข้าราชการถูกยุบหมด แต่คนที่เป็นแพทย์คืนให้ 100% อย่างเงี้ยนะฮะแต่พอเขาบอกว่าจะคืนให้จนถึงแค่ปี 64 เท่านั้นแพทย์ก็ออกมาโวยวายกันน่าดู <laughs> ลุงแดงก็ถือโอกาสนะฮะระหว่างรอลุ้น รอซ่อมก็เล่าความเหลื่อมล้ำในกระทรวงสาธารณสุขให้ฟังไปด้วยวันพรุ่งนี้ทีมงานแกนนำ25 เครือข่าย จะไปยื่นเรื่องที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้ลุงแดงก็เลยถือโอกาสเห็นไหมมีเหตุอย่างนี้ก็เลยถือโอกาสให้ทุกท่านได้เห็นด้วยว่าเนี่ยนะครับ อย่า คิดว่า ภายในโรงพยาบาลนะครับจะสำคัญแค่แพทย์พยาบาลเท่านั้นไม่ใช่นะครับบุคลากรสายสนับสนุนสำคัญมาก วันนี้ถ้าไฟฟ้าดับนะครับ ผู้ป่วยและญาติคงโกลาหลกันแน่ชีวิตผู้ป่วยนะครับไฟฟ้าดับคราวที่แล้วเครื่องตัวนี้เสีย นะครับแล้วก็ เราก็เกรงว่าถ้าเกิดไฟฟ้าดับเนี่ยนะครับ โกลาหลแน่ เราก็ต้องเร่งแก้ไขกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย ชีวิตของคนเราไม่ใช่เครื่องจักรนะครับต้องดูแลกันอย่างดีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นการทำงานของทีมเบื้องหลังโรงพยาบาลเราทำไม่ได้แต่ว่าจิตอาสาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะนะฮะกรุณามาช่วยเราอันนี้คือน้ำใจของคนลำปางที่ไม่ทิ้งกันลุงแดงก็เลยอยากให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะครับก็ช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะครับทีมงานยังทำงานกันอย่างขมักเขม้นต่อไปนะครับลุงแดงก็ทำอะไรไม่ได้ก็มารายงานให้ทุกท่านเห็นน้ำใจของจิตอาสากลุ่มนี้นะครับมาด้วยใจนะครับมาด้วยใจถ้าทีมนี้ไม่มา ก็ป่านนี้ก็คงรอลุ้นกันใจจดใจจ่อว่าจะทำยังไงเกิดไฟฟ้าดับคืนนี้ นะครับ